อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ ข้าพเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน
สวากขาโต
ภะคะวตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนัมสสามิ ข้าพเจ้านมัสการพระธรรม
สุปฏิปันโน
ภะคะวะโต สาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนามามิ ข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์
อันธมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุปภานมกะอารังกะโรมะเส
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง
อันธมยังพุทธาภิทุติงกะโรมะเส
โย โสตถาคโต พระตถาคตเจ้านั้นพระองค์ใด อะระหังเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง วิชาจรณสัมปันโน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ สุขโต เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี โลกวิทู เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง อนุตตโรปุริสธรรมสารถี เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า สัทธาเทวมนุสสานัง เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พุทโธ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม ภะคะวา เป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ โยอิมังโลกังสเทวกังสมารกังสพรัมมกัง สัสสมณพรหมณิงปะชังสเทวมนุสังสยังอภิญญาสัจจิกตวาปเวเทสิ พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด ได้ทรงทำความดับทุกข์ให้แจ้งด้วยพระปัญญาอันยิ่งเองแล้ว ทรงสอนโลกนี้พร้อมทั้งเทวดา มารพรหมและหมู่สัตว์ พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ พร้อมทั้งเทวดาและมนุษย์ให้รู้ตาม โยธัมมังเทเสสิ พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด ทรงแสดงธรรมแล้ว อาทิกัลยาณังไพเราะในเบื้องต้น มัชเชกัลยาณังไพเราะในท่ามกลาง ปาริโยสานกัลยาณังไพเราะในที่สุด สัทธังสัพพยัญชนะเกวรปริปุณณังปริสุ ทธังพรหมจริยังปกาเสสิ ทรงประกาศพรหมจรรย์คือแบบแห่งการปฏิบัติอันประเสริฐ บริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง พร้อมทั้งอัตถะพร้อมทั้งพยัญชนะ ตามหังภะคะวันตังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชาอย่างยิ่งเฉพาะพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ตามหังภะคะวันตังศิรสานามามิ ข้าพเจ้านอบน้อมพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้นด้วยเสียงเกล้า
อันธมยังธัมมาภิทุติงกโรมะเส
โยโสสวากขาโตภะคะวตาธัมโม พระธรรมนั้นใด เป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ตรัสไว้ดีแล้ว สันทิฏฐิโก เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง อากาลิโก เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดกาล เอหิปัสสิโก เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่า ท่านจงมาดูเถิด โอปนยิโก เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว ปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิ เป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน ตามหังธัมมังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชาอย่างยิ่งเฉพาะพระธรรมนั้น ตามหังธัมมังศิรสานามามิ ข้าพเจ้านอบน้อมพระธรรมนั้น ด้วยเสียงเกล้า
อันธมยังสังฆาภิทุติงกโรมะเส
โยโสสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาว กสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นหมู่ใด ปฏิบัติดีแล้ว อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติตรงแล้ว ยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้ว สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติสมควรแล้ว ยะทิทังได้แก่บุคคลเหล่านี้คือ จัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา คู่แห่งบุรุษสี่คู่ นับเรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษ เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ นั่นแหละสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า อาหุเนยโย เป็นสงฆ์ควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชา ปาหุเนยโย เป็นสงฆ์ควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับ ทักขิเนยโย เป็นผู้ควรรับทักษิณาทาน อัญชลีกรณิโย เป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชลี อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสะ เป็นเนื้อนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ตามหังสังฆังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชาอย่างยิ่งเฉพาะพระสงฆ์หมู่นั้น ตามหังสังฆังศิรสานามามิ ข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์หมู่นั้น ด้วยเสียงเกล้า
อันธมยังรัตนตยปนมคาทายโย เจวาสังเวคารปริกิตานปะทันจะพนามะเส
พุทโธ สุสุโธกรุณามหันนโว พระพุทธเจ้าผู้บริสุทธิ์ มีพระกรุณาดุจห้วงมหานพ โยจันตสุธาภรยานโลจโน พระองค์ใดมีตาคือญาณอันประเสริฐหมดจดถึงที่สุด โลกัสสะปาปูปกิเลสคาตโก เป็นผู้ฆ่าเสียซึ่งบาปและอุปกิเลสของโลก วันทามิพุทธังมหามาทะเรนตัง ข้าพเจ้าไหว้พระพุทธเจ้าพระองค์นั้น โดยใจเคารพเอื้อเฟื้อ ธัมโมปฏิโปวิยตาสสะทุโน พระธรรมของพระศาสดา สว่างรุ่งเรืองเปรียบดวงประทีป โยมัคคปากามตเพทพินนโก จำแนกประเภทคือมรรคผลนิพพานส่วนใด โลกุตตโรโยจัตถาททิปโน ซึ่งเป็นตัวโลกุตระ และส่วนใดที่ชี้แนวแห่งโลกุตระนั้น วันทามิธัมมังอหามาทะเลนตัง ข้าพเจ้าไหว้พระธรรมนั้น โดยใจเคารพเอื้อเฟื้อ สังโฆสุเขตาพยติเขตสัญญิโต พระสงฆ์เป็นนาบุญอันยิ่งใหญ่กว่านาบุญอันดีทั้งหลาย โยทิตาสันโตสุขตานุโพธโก เป็นผู้เห็นพระนิพพานตรัสรู้ตามพระสุคตหมู่ใด โลลปะหิโนอริโยสุเมธัสโส เป็นผู้ละกิเลสเครื่องโลเล เป็นพระอริยเจ้ามีปัญญาดี วันทามิสังฆังอหามาทะเลนตัง ข้าพเจ้าไหว้พระสงฆ์หมู่นั้น โดยใจเคารพเอื้อเฟื้อ อิเจวะเมกันตาภิปูชเนยกัง วัตถุตยังวันทยตาภิสังขตัง ปุญญังมยายังมะมะสาภุปัตถวา มาโหนตุเวตัสสะปภาวสิทธิยา บุญใดที่ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่ซึ่งวัตถุสาม คือพระรัตนตรัยอันควรบูชายิ่งโดยส่วนเดียว ได้กระทำแล้วเป็นอย่างยิ่งเช่นนี้นี้ ขออุปัทวะทั้งหลาย จงอย่ามีแก่ข้าพเจ้าเลย ด้วยอำนาจความสำเร็จอันเกิดจากบุญนั้น
อิทาตถาคโตโลเกอุปันโน พระตถาคตเจ้าเกิดขึ้นแล้วในโลกนี้
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ธัมโมจะเทสิโตนิยานิโก และพระธรรมที่ทรงแสดง เป็นธรรมเครื่องออกจากทุกข์ อุปสามิโกปรินิพพานิโก เป็นเครื่องสงบกิเลส เป็นไปเพื่อปรินิพพาน สัมโพธคามีสุขตปเวทิโต เป็นไปเพื่อความรู้พร้อม เป็นธรรมที่พระสุคตประกาศ มายันตังธัมมังสุตวาเอวังชานามา พวกเราเมื่อได้ฟังธรรมนั้นแล้ว จึงได้รู้อย่างนี้ว่า ชาติปิทุกขา แม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ ชราปิทุกขา แม้ความแก่ก็เป็นทุกข์ มรณะปิทุกขัง แม้ความตายก็เป็นทุกข์ โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา แม้ความโศกความร่ำไรรำพันความไม่สบายกายความไม่สบายใจความคับแค้นใจก็เป็นทุกข์ อัปปิเยหิสัมปโยโคทุกโข ความประสบกับสิ่งไม่เป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ ปิเยหิวิปโยโคทุกโข ความพลัดพรากจากสิ่งเป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ ยามปิชังนารภติตัมปิทุกขัง มีความปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนั่นก็เป็นทุกข์ สังขิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา ว่าโดยย่ออุปาทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์ เสยยทิทังได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ รูปูปาทานขันโธ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือรูป เวทนูปาทานขันโธ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือเวทนา สัญญูปาทานขันโธ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสัญญา สังขารุปาทานขันโธ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสังขาร วิญญาณูปาทานขันโธ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือวิญญาณ เยสังปริญญายา เพื่อให้สาวกกำหนดรอบรู้อุปาทานขันธ์เหล่านี้เอง อาลมาโนโสภควา จึงพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น เมื่อยังทรงพระชนอยู่ เอวังพหุลังสาวเกวิเนติ ย่อมทรงแนะนำสาวกทั้งหลายเช่นนี้เป็นส่วนมาก เอวังภาคาจะปนัสสะภะคะวะโตสาวเกสุอนุสาสนีพหุลาปวัตติ
อาหนึ่งคำ
สั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ย่อมเป็นไปในสาวกทั้งหลายส่วนมากมีส่วนคือการจำแนกอย่างนี้ว่า รูปังอนิจจังรูปไม่เที่ยง เวทนาอนิจจา เวทนาไม่เที่ยง สัญญาอนิจจา สัญญาไม่เที่ยง สังขาราอนิจจา สังขารไม่เที่ยง วิญญาณังอนิจจังวิญญาณไม่เที่ยง รูปังอนัตตา รูปไม่ใช่ตัวตน เวทนาอนัตตา เวทนาไม่ใช่ตัวตน สัญญาอนัตตา สัญญาไม่ใช่ตัวตน สังขาราอนัตตา สังขารไม่ใช่ตัวตน วิญญาณังอนัตตา วิญญาณไม่ใช่ตัวตน สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง สัพเพธัมมาอนัตตาติ
ธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่ตัวตนดังนี้ เตมยังโอทินนามหา พวกเราทั้งหลายเป็นผู้ถูกครอบงำแล้ว ชาติยา โดยความเกิด สารามรเนนา โดยความแก่และความตาย โสเกหิปาริเทเวหิทุเคหิโทมานาเสหิอุปายาเสหิ
โดยความโศก
ความร่ำไรรำพันความไม่สบายกายความไม่สบายใจความคับแค้นใจทั้งหลาย ทุกโขทินา เป็นผู้ถูกความทุกข์อย่างเราแล้ว ทุกขปะเลตา เป็นผู้มีความทุกข์เป็นเบื้องหน้าแล้ว อาเปวนามิมาสเกวรัสสะทุกขขันธัสสะอันตกิริยาปัญญาเยธาติ ทำไฉนการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ จะพึงปรากฏชัดแก่เราได้ จิราปรินิพุตัมปิตังภะคะวันตังอุทิสะ อรหันตังสัมมาสัมพุทธัง เราทั้งหลายอุทิศเฉพาะพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองแม้ปรินิพพานนานแล้วพระองค์นั้น สัทธาอาคาลสมาอนาคาริยังปภะชิตา เป็นผู้มีศรัทธาออกบวชจากเรือนไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนแล้ว ตัสมิงภควติพรหมจริยังจารามา ประพฤติอยู่ซึ่งพรหมจรรย์ในพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ภิกขุนางสิกขาสาชีวสมาปันนา ถึงพร้อมด้วยสิกขาและธรรมเป็นเครื่องเลี้ยงชีวิตของภิกษุทั้งหลาย ตังโนพรหมจริยังอิมาสเกวราสทุขาขันธาสะอันตกิริยายาสังวัตตุ ขอให้พรหมจรรย์ของเราทั้งหลายนั้น จงเป็นไปเพื่อการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้เถิด
จิระปรินิพุตัมปิตังภะคะวันตังสารนังคตา เราทั้งหลายผู้ถึงแล้วซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า แม้ปรินิพพานนานแล้วพระองค์นั้นเป็นสรณะ ธัมมัญจะสังฆังจะ ถึงพระธรรมด้วย ถึงพระสงฆ์ด้วย ตัสสะภะคะวะโตสาสนังยถาสติยถาพลังมนสิกโรมะอนุปฏิปัชฌามา จะทำในใจอยู่ ปฏิบัติตามอยู่ ซึ่งคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ตามสติกำลัง สาสาโนปฏิปติ ขอให้ความปฏิบัตินั้นๆของเราทั้งหลาย อิมัสสะเกวลัสสะทุกขังขันธัสสะอันตกิริยายาสังวัตตุ จงเป็นไปเพื่อการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้เทอญ
จบเตรียมทำวัดเช้า เปิดไปหน้าเก้าสิบแปด